นุชโก้ ชาแนลนะคะ พารับชม
ปลาหมูล้วนๆเลยพี่น้องเลย
การดักปลาหมู อู้มีแต่ปลาหมูล้วนๆตัวนี้ไอ้ายเออพุ่นน่ะใครอยู่มันมันนานตายเนาะปลาหมูเนาะมันตายยากปลาหมูล้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้ยยังไงโก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นได้ อันนี้ของเสริมเพิ่นครับ
โอ้ยประมาณจักโลไอ้
โอ้แหนนตัดยกบ่ขึ้นเลยเนี่ย
ไอ้ประมาณจักโล
เอามาจากโลก
โอ้ย
บ่เกินสิบ เบิ่งได้พี่น้องปลาหมูแงนอันยันเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
ล้วนๆเลยนะคะ
เต็มเลยอ่ะ
เออ โอ้
จังไดจังไดเนาะ
ขายจากไหนเนาะค่ะนี่ค่ะ
ตัวร้อยห้าสิบครับรวม
โอ้ รวม
แม่น เอาเอาโลหนึง
หนึ่งโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยค่ะ
แม่นครับครับสองร้อย เอาร่วมไปเลยสิไปต้มกินเดี๋ยวนี้
ถ้าเป็นคัตตะปลาหมูไหมค่ะ จะเป็นกิโลละสองร้อยบาทด้วยค่ะ พี่น้องคะ
เดี๋ยว
หน้าตอนนี้คือมีผู้เหมาแล้วค่ะ พี่น้องคะโลละร้อยห้าสิบจ้ะ โอเค
สามแล้วบ่นั่น
เฮ้ยยังไงโอเค เดี๋ยวจะพารับชมจ้ะเพิ่นกำลังเก็บแนวดักปลาหมูจ้ะเพิ่นว่าไปได้เต็มกระชังแล้วเนาะค่ะอ่าหมดลงแล้วหมดลงแล้วเพิ่นดักปลาหมูไว้ใต้น้ำไหมค่ะ แล้วก็เอาก้อนหินทับเชือกไว้เนาะจ้ะพอปลาหมูเขาเพิ่นก็จะเก็บเขากระชังไว้เนาะจ้ะนี่ค่ะปลาหมูอยู่ในอันขวดพลาสติกล่ะค่ะนะเทน้ำออกเหลือไว้แต่ปลาเนาะจ้ะเทใส่อันถังโฟมไว้ไหมค่ะ
ขวดสีเหลืองสีฟ้า
อ๋อค่ะ
โอ้
ข้างในเนี่ยจะมีปลาหมูด้วยจ้ะ FC ค่ะ นี่เก็บ เก็บมาเทใส่จ้ะ เอาบังหอยออกจ้ะบังหอยสดเหยื่อของปลาหมูกับเรือหอยสดนะคะทุบทุบทุบให้มันแตกให้มีกินข้าวนะคะพอปลาหมูได้กินข้าวแล้วก็จะเข้าที่ดักปลาหมูจ้ะ
สีแดงสีแดง
อ่าเทใส่ถังโฟมเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเมืองเนาะค่ะ ว่าอ้ายเราได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะ ตอนที่เพิ่นขึ้นมาเนาะอันนี้ได้หลายอยู่จ้ะแน่แน่แน่สีแดงนี่เป็นของอ้ายเพิ่นเด้อค่ะ มีสัญลักษณ์ของไผของมันเด้อค่ะอ่าเทใส่ลังโฟมจ้ะที่นี่ค่ะ จักหน่อยเพิ่นก็เข้าฟังแล้วจ้ะ ไปรับชมของอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ ไปกันเลย ไปรออยู่ทางพี่แล้วค่ะ
มีหลายๆคน
อืมนี่จ้ะแนวดักปลาหมูค่ะ
ก็เก็บออกครับ
ให้ลูกเก็บออกให้ลูกเก็บออกนี่พ่อกับลูกเด้อจ้ะว่าแม่นอ้ายกับน้องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะพ่อกับลูกพ่อกับลูก
โอ้น่ะ
อ้าวเมืองเมืองเมือง
ยาม ยามรอบหนึงได้ประมาณนี้เนาะ
พูน ห้วยรอบมันยาได้หลายก็นี่
อืมหาบ่ค่อยถูกเนาะ
โอ้ยเด็ดป่ามันหมุนเขาไปกิน
โอ้มันหมุนไปกินข้างในเลยเนาะน่ะ
หมุนเขาไปกินในกาบหอยเลยจ้ะโอ้
แล้วอยู่ที่บรรทุก
เออ
โอ้
เออจังไง
ได้ข้างนอก
แต่ว่าเราหมานก็มัวได้เบิดหมองนี่
โอ้นะ สีงามคัก
โอ้ยก็มันยังไงหลายจะเหมือนเขาบางหลาย
เออ เฮ้ยปลาหมูนะคะปลาหมูจ้ะ
เอาเขาเพิ่นเอาเก็บไปใส่
นี่เด้
โอ้งามทุก
จนเต็มอันกระสังเลยพี่น้องเนี่ย
โอ้นี่บ่
แม่นครับ
เนี่ย
อ่าเต็มเลยเด้นั่นน่ะ
เราจะกลับเลยได้อค่ะ
เดี๋ยวไปยังไม่ครับไปมันเราเคยไปไหนนะพี่
อืมเฮ็ดจังไหนล่ะ ใส่บ่ได้เพิ่นว่าก็
ล้นแล้ว
พี่ไปยังไม่ไม่ได้ขายหรอก
หามากินละว่าถ้าพี่น้องหลายละว่าถ้าเฮียน
เอาไปกิน
เออกินคักแต่ด้วยนี่
หลาย
มันหลายเฮี้ยน
เออ
ว้าเอาไปกินมานะมึงในรถ
ผู้ใดก็ตั้งแต่ความหวังไว้เนาะ
เต็มของไงวะเอาไปกินว่าได้ขายดอกพะนะ
อ่า บ่ได้ขายเฉพาะไทเฮียนแล้วก็หลายคนแล้วเราว่า
ไม่ได้กินไม่ได้กินนั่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 นซุ่มนั่น
อืม
ช่าง
เสี้ยนแหน่ะบ่
พระเจ้าอยู่ซื้อปลาหมู
เออ
เอาคุณมาขายไหม
ซื้อปลาหมูไปทอดกินเพิ่นว่า
สองโล
ซุ่มไหนทั้งหลายๆมัน
ค่ะ อืม
คนเขาคนขายโลจังหวัด
บ่รู้ครับผมผมเอาเรื่องขายวันนี้แหละมีเดียวต้องมามือแรก
โอ้มือแรก
ปีนี้เขาต้องมาหากินอันปลาหมูมือ
มือแรก
มือแรกจ้ะ
ปกติตะบุกตะบือมาเอา
พูดเขาเจ้ามาดูแล้วซุ่มนั้น
อ้าว
ซุ่มซุ่มไปสั่งเขามาดูแล้ว
โอ้หากินหมานกระมูค่ะหมานก็พูตึกสะดุ้งอีกจ้ะ
นนนนนนน คุณยายพุ่นน่ะ
เสยล่ะเสยล่ะเสยล่ะ โอ้ ทางพี่ก็จะขึ้นแล้ว ขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้า เออค่อยๆ โอ้ผู้สาวซ้ำน้อยตัวนี้
เห็นเท่ากับเท่าแต่โตเนาะยายเนาะ
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เท่ากับเท่าแต่โตแต่ว่า
หัวใจยังไว
แอวแอวบ่เท่านำ
ต้ออ้ออยู่ เออคุณน่ะผู้สาวซ้ำน้อยตัวนี้ ไปแล้วค่ะ อันนี้คืออันกระสังที่สองจ้ะ แนวใส่เพิ่น
เอามันมีคือแบบว่า ซุ่มพวกหลังไล่ๆนี่คืออหยัง
หมูคือกันครับมันคนละสายพันธุ์
โอ
อื
้
มหมูกัน
มีสองสายพันธุ์
โอ้โอ้
หมูหางแดงครับ หลังไล่เนาะ
มันหลายนะครับ มันมันสี่หาสายพันธุ์บ่ยังเท่านั้น
มา
โอ
ซุ่มนี่ก็อีก
้
อีกแค่บ่หมูได้นี่
เออสุดแล้วมันนั่น
แม่นครับ
มันใหญ่สุดซ้ำนั่นแหละรุ่นนั้น
แม่นมีซุ่มน้อยๆอีก
โอ้สีงามเนาะหาง
นี่นี่ซุ่มนี่อีกซุ่มหนึงนี่
ตั้งว่าเป็นตะเลี่ยงวะหาง
น้อยๆ
เจ้าไปเลี้ยงใส่ขวดโลงามดีเนาะ
สีสมแหม แมน
ซุ่มหางแดงเนาะ
ตายเออนี่นี่ซุ่มซุ่มนี่เขาเจ้าเลี้ยงแน่น
ตายบ่
ในขวดโหลแหม
ซุ่มนี่ใหญ่เด้ซุ่มนี่ใหญ่เด้
ในตู้ปลาบ่
เขากินปลาบ่ว่าเขากินอันเนื้อเขากินเนื้อ
บ่ฮู้แล้วครับ กินหอย
มันกินหอย กินข้าว
เออ
มันก็
กินแนวที่เป็นกินข้าวๆหรอมา
แม่นเลย
โอ้คลิปนี้รับชมการดักปลาหมูเด้อค่ะมึงเนี่ยเรามานมานเด้อเทลงเทลงเทล
โอ้โหที่ลึกๆๆลงแล้วครับ
งอย่าเทถิ่มเด้อไอ้นุชโก้ชาแนลนะคะ พารับชม
ปลาหมูล้วนๆเลยพี่น้องเลย
การดักปลาหมู อย่าลืมรับชมคลิปเจากของเด้อ
ใส่ ใส่แนวดักปลาหมูก็ได้แต่ปลาหมูเนาะ
แมน มีปานเขาซอยปนอยู่นะ
น้อยๆ
เป็นปลา
แต่ว่าปนบ่หลายโอ้ย
พวกปลายี่ไทยพวกปลา
จะลม
ไป
บุรีรัมย์
อืม
เอานี่มันถึงเช็คกัน
ฟังบ่หลาย
อือหือ
ฟังบ่หลายคือเพิ่นฟังจะจะฟังพี่ครบบ่นะเว้ย
บังจักบังฮอดเศร้าอยู่บ่นี่
นี่ค่ะเป็นห้องบั้งจ้ะ
เพิ่นเพิ่นใส่บ่หลายดิ
นี่แหละเขาเรียกว่าบั้ง
แม่น เขาเจ้าใช้สามสิบกว่าบัง
เพิ่นแต่ละอ่านมันจะจองหูเด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ
ไป
เวลาน้ำเขา
คุณจะเทออกแล้วครับ
น้ำเขามันจะได้ไหลออกเนาะเอาไหลออกไหลออกไหลเขาไหลเขา
เอาเด็ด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  ห่วย
เทแล้วเทแล้วเซียนปลาหมูจ้ะ
นี่นี่เสี้ยนเขาเจ้าเขาเจ้าหาประจำ
โอ้ยยังแน่
เจ้ามาดูแล้วไปไปเพิ่น
เออไปไปขายให้เพื่อนไอ้คนเต็มเลยเด้อค่ะนี่
เดี๋ยวลมแล้วหัวหน้าไปเอารถเด็กกันลม
อุ้ยมีแต่ปลาหมูล้วนๆตัวนี้ไอ้เออพุ่นน่ะใครอยู่มันมันนานตายเนาะปลาหมูเนาะ
เอ้ยหาเย็นบ่ได้หาหายทุกคนดอก
มันตายยาก ปลาหมูล้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้ยจังแน่โก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นได้ อันนี้ของเสริมเพิ่นครับ โอ
โอ้้ยประมาณจักโลไอ้
เนียนตักยกบ่ขึ้นเลยเนี่ย
ไอ้ประมาณจักโล
อยู่นี่
เอามาจากโล
อยู่นี่บ่เกินสิบ
โอ
บ่เกินสิบ
ก็บ่ถึง
้ย
เบิ่งในพี่น้องปลาหมูแงนอันยันเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
ล้วนๆเลยนะคะ
เต็มเลยอะ
เออ
เอาบักหลาฮะ
เนี่ย
หาเงิน
โอ้ยบักหลาเสือกอันนี้ได้ลูกปวด
อืม
เอาไปรถถ่ายลูกไปไปเลยวะ
แขนเด้ ไปได้บ่ลูก
เอาไปเลยมามามาขึ้นมาขึ้นมา
ไปได้
โอ้ยทางแน่สะอ่อนเด้ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
มาพ่อไปคนขาย
ไปแล้วไปแล้วโอเคค่ะ สวัสดีค่ะหามาเมืองเพิ่นจะขายปลาหมูจ้ะ
พี่นุชนุช
สละสละ
อันนี้เพิ่นบ่ได้ขายครับ
ขายปลาหมูค่ะ ขายปลาหมู
บ่แม่นอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นบ่ขาย
หมูพ่ออืม
พ่อมึงน้ำแน่พ่อคือแม่เนาะแม่ โอ้
ยังไงยังไงนอน
ขายจากไหนเนาะค่ะนี่ค่ะ
ตัวร้อยห้าสิบครับร่วม
โอ้ รวม
แมน เอาเอาโลหนึ่ง
หนึ่งโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยค่ะ
ราคาสองร้อย
แมนครับครับสองร้อยเอาร่วมไปเลยสิไปต้มกินเดี๋ยวนี้
ถ้าเป็นคัตตะปลาหมูไหมค่ะ จะเป็นกิโลละสองร้อยบาทด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องว่าเบิดละ
เดี๋ยวผมแบบปลาขาวออกก่อน
อยากมันยังก่อน
ปลาขาวออกแมน
ขอบคุณค่ะเพิ่นโหมสื่อประมูจ้ะโอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนุชโก้ชาแนลนะคะ